เอาครับ ตอนนี้เราก็หาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเรียบร้อยแล้ว นี่ก็อาศัยพื้นที่ของยายตรงนี้แหละ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ฮะ ยายให้เช่าอ่ะ ไอ้ลวดนี่มีไฟไหมนี่ มีบ่ ว้าย นี่นะ บ่
พักได้แต่อย่าขโมยช่องยายนะ
แซ่บดีป่ะ
เออ อร่อยดิ ไม่บอกว่าอร่อยดิ
ผสม
ผสมพอดีเลย หวาน ลูกละ 20 บาท
นี่ยายขายแพนี่ด้วยดิ
แซ่บครับ มะม่วง แช่อิ่ม พากันลุยแล้วครับ
ลุยกันแล้ว ลุยกันแล้ว จวดแล้วครับ จวดแล้วครับ ไปแล้ว แต่ผมยังไม่จวดหรอก ผมจะกินมะม่วงเสี่ยตินซื้อมาก่อน
อร่อยจริงอะ
อร่อยมากเลย โอ้
ไม่เคยกินอร่อยกว่านี้เลยอะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
อืม
แซ่บหลาย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าท่อปลาเขาด้วย
จวดเลยครับ ลอกคนละฝั่งเลยครับงานนี้
ประชันกันอีกแล้ว
เสียงใหญ่ดี
ฮะ
พ่อมาเสียงใหญ่ถูกใจดี โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
รถมันเปลี่ยนท่อยายแบก ท่อยายแบกเสียหายหลายแสนเลย นู่นนั่นนู่นก็นานนู่นนั่นจะเหยียบไปแล้วนู่น
เอ๊ะ
เนาะ
นู่นนู่น
แม่มากินบักม่วงแม่ แม่มากินบักม่วง
มันกินเดี๋ยวตอนนี้
ฮะ
ก็เอาท่อออกไปเหยียบท่อแล้วมันแตก
เหยียบบ่ล่ะ บ่เหยียบหรอก
รถถอยมา มันบ่เหยียบ เอามันบ่เหยียบ
บ่เหยียบหรอก เดี๋ยวผมเอาออกให้ เดี๋ยวเอาไปให้มันพ้นเลย เดี๋ยวเหยียบ เดี๋ยวก็เสียเงินอีก เดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวพากันมองไม่เห็นครับ มุนอุ้ยปุ้ยเลยแล้วนี่ นี่ เอามาไว้ที่ให้มัน ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวกลางคืนนี้ พากันเลี้ยวรถ มองไม่เห็นก็เหยียบอีก เสียเงินอีก มาขอเขาอาศัยไม่พอครับ มาทำลายทรัพย์สินเขาอีก <laughs> นี่ ใครจะไม่เหยียบตรงนี้ก็ ปรับเลยนะครับเส้นละ200เลย เอามาไว้ข้างขนาดนี้แล้วถ้าไม่เหยียบตามไม่เหยียบนี่ปรับเลย โอ้ ลุยเลยครับ สายลุย ไม่คุยให้เสียเวลา อู้หน้าดินสวยมากเลยครับ โอ้ ใจเย็นนัดใจเย็น นี่เกียร์สองเลยครับ โอ้ แรงแรงแรง โอ้ โอ้ดินสวยมากเลยอ่ะ ฝุ่นตลบอบอวนเลยที่นี่ อะไรอะไร อะไร
ต้องมีสาวโทรมาแน่นอน พี่กิ๊ดต้องมีสาวโทรมา
เนี่ย โอ้ลุยขี้ไถเลยโอ้ โอ้ โอ้ อุ้ยฝุ่น ไงกรุ๊ปเลย เที่ยวที่สองครับตะน้อย175บ่อที่เราย้ายมานะครับอยู่ฝั่งโน้นนะ อยู่ฝั่งโน้นวัดนะครับอยู่ฝั่งทางโน้นทางโน้นกุศะครับ ดินหมดแล้ว ก็เลยย้ายมาลอกนาตรงนี้ครับ โอ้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  โอ้ โอ้ดินสวยมากเลยให้ตายสิ โอ้โห หน้าดินสวยๆเลยครับ เอามาดูการทำงานครับ ระหว่าง SK045 กับ SK04 ครับ รุ่นเดียวกันครับ ต่างกันแค่ ขนาดครับ ตัวนี้เป็น SK04 จะเป็นตัว100 045 จะเป็น120นะครับ ได้ยินแต่เสียง045เลย คันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ เร่งเครื่องเบามากเลยอะ โอ้ ประหยัดน้ำมันน่าดูเลยแบบนี้ โอ้ ไงครบเลยอะ ยา เร็วไม่ธรรมดาเลยนะ045นะ เสียงเครื่องคันนี้ทำไมไม่ค่อยเพราะวะ เอาเต็มแล้ว เจ้าม้าขาว เอาเอาเอา เอา โอ้ ไงครบเลย ตรงนี้ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะหมดดินครับ หมดแน่นอนครับลอกสองคันแบบนี้ไม่เหลือหรอก โอ้ เหยียบนนเหยียบ สับสองเลย นี่มีคลานมีคลาน ฮึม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  นี่ เดินหอบครับเดินหอบ เหมือนรถเกี่ยวเลย โอ้ จะวิ่งได้ไหมเนาะวันนี้ เหมือนจะน่วมนะครับวิ่งแค่คนละเที่ยวเอง มีดูทำไมมันไปเบียดกันเนี่ย โอ้ยางหน้าใส่ยางเรเดียนด้วย ใส่ยางนอกครับกระทะนอกยางนอก น่าจะได้คนละเที่ยวเลยนี่ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้วครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่15โอ้ได้อยู่คนละ3เที่ยวอยู่15 47โอ้ น่าจะได้คนละรอบเลยมั้งนี่ โอ้ ดินสวยจริงๆ แปรดหน่อยเร็วแปรด ขับโดยโททงครับ ตอนนี้รถโททงกำลังให้ช่างเก่งกำลัง ฟิตเครื่องให้อยู่ครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวได้ขับแน่ครับ มาแล้วครับน้องมะนาวครับ ขับโดย คุณแผนครับคุณแผน ฉายานี้ให้คุณแผนเลยครับ ไปตรงไหนก็ผู้สาวติดตรงนั้นแหละโอ้โห ไม่รู้เขามีของดีอะไรครับ น่าจะแขวนพระขุนแผนหรือเปล่า <laughs> เสียบอยครับเสียบอย เสียบอยลอยเมีย คันนี้วิ่งดินนี่ไม่เคยแพ้ใครครับ เที่ยวนี่ จะต้องได้เยอะกว่าเขาครับ วันละหนึ่งเที่ยว โอ้ จานชูไหม จัดเต็มเลยครับ ตามมาด้วยตั้มสองน้ำครับ โอ้โห น่าจะวิ่งเกียร์สองนะเนี่ย รถคันนี้รอบช้าครับ ได้ยินเจ้าของบอกว่าเป็น 839 แต่ยางโคตรทนเลยอะดูอะ โอ้ ผมเสียวดิ ยืนใกล้รถคันนี้ไหม ยางเหมือนยางรถบดแล้ว <laughs> ทนจริงๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ